คุณลูกค้าคะ ไม่โยนของทิ้งแบบนี้นะคะ ของในร้านเสียหายค่ะ
เสียหายก็เสียหายไปสิ ไม่ได้เกี่ยวกับฉัน ทำไม หล่อนต้องไปทำมาใหม่ แล้วก็ไปผัดให้หอมๆด้วยล่ะ
แต่คุณลูกค้าคะ ถ้าไม่พอใจทำไมไม่บอกกันตรงๆคะ ทำไมต้องทำลายข้าวของด้วย ไม่น่ารักนะคะ
ไม่น่ารัก แล้วเป็นหนักส่วนไหนของบอยอย่างหล่อนล่ะ ทำไม ถ้ารอบนี้ไม่อร่อยนะ ฉันจะละเลงร้านเธอให้มากกว่านี้อีก ยังจะยืนมองอยู่อีก ฉันจะบอกอะไรให้นะ พี่สาวฉันเป็นคนใหญ่คนโตในเขตแถวนี้ ที่ร้านเปิดได้ ก็เพราะพี่สาวฉันอนุญาต อย่าทำให้ฉันอารมณ์เสียก็แล้วกัน ไม่งั้นฉันจะไปฟ้องพี่สาวฉัน ไปสิ ยืนมองอยู่ได้ เดี๋ยว แล้วก็เก็บตรงนี้ให้สะอาดด้วย
ค่ะ
เช็ดให้มันเร็วๆหน่อยสิ แล้วเมื่อไหร่จะได้กินข้าวเนี่ย
ค่ะ สักครู่ค่ะ
เร็วเลย
เดี๋ยวมาเสิร์ฟให้นะคะ
ร้อนโว้ย อาหารเมื่อไหร่จะมาเนี่ยชักช้าจริงๆเลย พัดลมก็ไม่เปิดให้ฉัน น้ำก็ไม่มาเสิร์ฟให้ ร้อนร้อนร้อน
ได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
นี่หล่อน ทำไมช้าขนาดนี้เนี่ย ไปทำอะไรมา แล้วไข่ฉันล่ะทำไมไม่มี แล้วพัดลมทำไมไม่เปิดให้ฉัน น้ำก็ไม่มาเสิร์ฟ หล่อนเป็นพนักงานยังไงเนี่ย ไม่ได้เรื่อง
ขออภัยด้วยค่ะ พอดีพ่อครัวมีแค่คนเดียวอะค่ะ ก็เลยทำช้านิดนึง ส่วนน้ำที่ร้านเป็นแบบบริการตัวเองนะคะ อยู่ตรงโน้นค่ะ คุณลูกค้าไปกดเองได้นะคะ
นี่บริการตัวเองเหรอ นี่หล่อนเป็นพนักงานไม่ใช่เหรอ หล่อนต้องบริการลูกค้าสิ หล่อนนั่นแหละ ไปตักน้ำมาให้ฉัน ไป
ค่ะ
เดี๋ยว ฉันอยากได้น้ำเย็นๆด้วยนะ ถ้าไม่เย็นแล้วก็ หล่อนต้องไปตักมาให้ฉันใหม่ ไป
ค่ะ เรื่องเยอะจริงๆเลย
โอ๊ย
น้ำได้แล้วค่ะ
เดี๋ยว เย็นดี ไปได้
ค่ะ
เป็นพนักงานยังไงเนี่ย มองคอลูกค้า เดี๋ยวเถอะ จะโดนไม่ใช่น้อย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยข้าวหกอ่ะ เธอ มาเช็ดทำความสะอาดหน่อยนะ
ค่ะ
อุ๊ย ขอโทษนะ มือมันลั่นน่ะ สงสัยมือจะอ่อนแรงอะช่วงเนี้ย เมื่อกี้บีบมันก็ไม่ออกอะนะ ก็ออกนี่
คุณลูกค้าคะ นี่คุณตั้งใจใช่ไหมคะ
ตั้งใจอะไร ไม่มี เฮ้ย สงสัยช่วงนี้จะทำงานหนักอะ ข้อมือก็เลยไม่ค่อยจะมีแรงเท่าไหร่ อย่าโกรธกันนะ บ่อยรับใช้ อุ๊ย ตกอีกแล้วว่ะ เก็บให้หน่อยนะ สุขจังเลย
เอ๋ มานานแล้วเหรอ
มานานเล่าพี่ออนมาช้า หนูอะรอนานจนเบื่อเล่า ก็เลยหาอะไรสนุกสนุกเล่น
ทำอะไรอ่ะ
ก็แบบนี้ไง พนักงานอยู่ไหนเนี่ย มาเช็ดน้ำหน่อยน้ำหกจ้ะ
เอ๊ะ แกทำอะไรเนี่ย จะเทน้ำลงพื้นทำไม
ไอ้พนักงานน่ะสิมันขวางตาน้องน้องก็เลยจัดการมันซะหน่อย
แกทำแบบนี้ไม่ได้นะ
แล้วเจ๊จะกลัวทำไมเนี่ย เจ๊เป็นคนใหญ่คนโตในเขตนี้นะไม่มีใครทำอะไรเจ๊ได้หรอก
ก็ร้านเนี้ยเจ้าของร้านอ่ะเขาเป็นหัวหน้าพี่
อะไรนะ
นี่คุณ ทำแบบนี้หลายรอบแล้วนะคะตั้งใจใช่ไหมคะ
น้องเมย์
นี่ เจ๊รู้จักนางนี่ด้วยเหรอ
ก็คนเนี้ยเขาเป็นลูกสาวหัวหน้าพี่
พี่ออน นี่น้องพี่เหรอ
คือ พี่ต้องขอโทษแทนน้องพี่ด้วยนะ น้องแค่เทน้ำลงนิดเดียวเองเนาะ เช็ดๆก็น่าจะแห้ง พี่หวังว่าเมย์จะให้อภัยมันเนาะ
พี่ออนเช็ดเช็ดก็แห้งอย่างนั้นเหรอคะ ถ้างั้นพี่ดูนี่ ดู เต็มเสื้ออะไรเนี่ย รอยเปื้อนเนี่ยน้องชายพี่อ่ะเป็นคนทำนะ และเมย์ก็เก็บกวาดตรงนี้หลายรอบแล้วนะคะ เขาไม่ได้สมองพิกลพิการนะคะถึงจะไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรลงไปอ่ะ ทำแบบนี้เมย์ไม่ยอมนะคะอย่าหาว่าเมย์ไม่ไว้หน้าพี่ออนนะ พี่ออนมีอะไรไม่พอใจก็ไปคุยกับพ่อเมย์เองนะ เป็นไงเจอเข้ากับตัวรู้สึกไงบ้าง เลิกซะนะนิสัยไม่ดีแบบนี้ และตรงเนี้ยเก็บกวาดให้เรียบร้อยด้วยนะพี่ออนก็ด้วยคนช่วยกันเก็บกวาดเลย ถ้าไม่พอใจจริงๆก็ไปคุยกับพ่อนะ
เดี๋ยวก่อนสิเมย์
เจ๊
เอ๋แกทำฉันเดือดร้อนแล้วเห็นไหม
โอ้ยขอโทษก็ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ เก็บกวาดเอาเองเลยนะฉันไม่ช่วย หิวก็หิว ไม่ต้องมาก่อเรื่องอีก คราวหลังฉันไม่พาแกออกมาจากบ้านแล้วอยู่แต่ในบ้านนั่นแหละ
เจ๊ช่วยกวาดก่อนสิ